พร้อมครับ
แนะนำตัวก่อนเลยลูก
ครับผม one two three เอ
เอ ทีแอล
ที แอล เอสสวัสดีครับพวกเรา
เอส Atlas
เป็นไงบ้างคะกับบรรยากาศวันนี้เนาะเราได้ได้มีโอกาสเข้าไปดูแล้วด้วย
เรียบร้อยแล้วครับ
เป็นไงบ้างลูก
ก็อลังการครับ <laughs> คือทุกอย่างมัน real มากเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบเสื้อผ้าหรือว่ารูปต่างๆ ก็ดูรู้เลยว่ามาจาก original มากๆครับผมก็รู้สึกดีครับ
จริงๆเป็น exhibition ที่อยากให้ทุกคนได้มานะเพราะว่าเหมือนกับว่าเหมือนเราได้รู้เรียนรู้กับเอ่อ
ใช่
บี ที เอส เองมากขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็เป็น role model ของพวกเราด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็อยากที่จะแบบเป็นได้อย่างเขาแล้วก็เก่งได้เหมือนเขานะครับผมก็มาดูแล้วก็ได้กำลังใจไปเยอะมากๆครับผม
มีชอบตรงไหนเป็นพิเศษไหมแต่ละคนสามารถแบบบอกได้นะว่าชอบไหนเป็นพิเศษอ่ะ
อ่ามิออนมิออน
มีออนมีออนนี่แฟนคลับตัวจริงเลยเราอ่ะ
ฮัลโหลเจ เค
เอ
เอ่
อ
อ
ก็ผมชอบ บี ที เอส มาตั้งนานแล้วครับผมก็ก็ชอบทุกคนเป็นพิเศษเลยครับผมก็รู้สึกว่าเป็นวงที่สุดยอดมากๆครับเกินมนุษย์จริงๆฮะใช่
แล้วแล้วในในนั้นชอบตรงไหนเป็นพิเศษป่ะครับ
I like เจ เค
<laughs>
<laughs>
ห้องไหนห้องไหนห้อง
ห้องไหนห้องไหน
Oh
ไหน
ห้องที่มี เจ เค
<laughs> yeah. ใช่ผมผมชอบทุกห้องเลยครับเพราะว่ามันเหมือนมันเหมือนเป็นความทรงจำของเขาอะฮะมันเหมือนเป็นการเดินทางตั้งแต่ สองพันสิบสาม มาถึงมาถึงวันนี้แล้วเหมือนผ่านอะไรมาบ้างอะครับผมรู้สึกว่าทุกห้องมีความพิเศษของมันเลยฮะ
ในฐานะที่เราบอกว่าเราเป็นแฟนคลับบรรยากาศข้างในมันเกือบครบไหมหรือว่ามันครบเลยไหมลูกเออ
โอ้ยผม
เกือบเนาะ
น้ำตาคลอเลยครับเมื่อกี้ ใช่ครับเหมือนมันตื้นตันมากๆ เราเห็นเขาเดินทางมาแล้วเหมือนแบบเราเรา inspire จากเขามากๆฮะเราเหมือนอยากมีเส้นทางที่เราเดินเหมือนคล้ายๆเขาบ้างครับผม
แล้วคนอื่นนะคะฝั่ง
อ่ามีห้องหนึ่งที่ชอบมากๆครับห้องสามารถพูดได้ไหมครับ แบบเพราะว่าไม่รู้ว่าอันนั้นโซนนั้นถ่ายรูปไม่ได้ แต่ว่าเป็นเป็น montage ในห้องซ้อมครับผมรู้สึกว่า
อ๋อ
มัน inspire มากๆ เพราะว่าเราก็เป็นศิลปินเหมือนกันที่กำลังผ่านจุดที่ต้องฝึกซ้อม แล้วพอเห็นเอ่อว่า บี ที เอส เขาฝึกซ้อมเหมือนเราอะไรอย่างนี้เราก็มีกำลังใจที่อยากจะสู้ต่อไปเรื่อยๆครับผมแล้วก็ทำให้ดีที่สุดเหมือนที่ บี ที เอส ทำครับ
พอดูแล้วมันมีเพจเพจชั่นมากขึ้นไหม
ใช่มีไฟ
ใช่ครับ
ขึ้นมาเลยครับไปไปเต้นเลยไหมตอนนี้
เดี๋ยวกินข้าวก่อนแล้วค่อยเต้น
อ่า
เห็นว่าในวงมีคนแบบเคยแบบทำคลิปวิดีโอ บี ที เอส หรืออะไรมี
อ๋อ นี่ไงไนท์กับมิออน
ไนท์กับมิออน
ใครบ้างคะ
มีมีไนท์กับมิออนครับผม
อ่ายังไง
อ่าหลังไหน
ก็เอ่อเคยเคยเคยเต้นเพลงล่าสุดของพี่จองกุกครับผมเพลงเซเว่นเนาะก็แล้วก็ได้อยู่ในคลิปของ Official เขาด้วยก็รู้
เป็นไงบ้าง
ถึงแม้จะมาแค่ครึ่งเดียวแต่ว่า แต่ว่าก็ถือว่าเป็นเกียรติมากแล้วก็ดีใจมากที่ได้แบบเป็นส่วนหนึ่งแล้วก็ ผมผมชอบด้วยชอบด้วยตัวศิลปิน แล้วก็ชอบด้วยตัวเพลงอยู่แล้วรู้สึกว่ามัน inspire เราใน หลายๆอย่างอะไรเงี้ยเราเลยอยากจะทำมันขึ้นมาอะไรเงี้ยก็ขอบคุณมากที่มีโอกาสได้ไปอยู่ในคลิปนั้น
อ่า
อ่ะ
ครับผมก็ เป็นเป็นเอ่อ
อยู่กลางเฟรมเลย
เออกลางเฟรมเลยเราอ่ะ
ใช่ก็เป็นเกียรติมากๆอะไรนะ
ปลื้มมาก
อ๋อใช่ฮะก็
เกิดเลย
เอ่อ <coughs> เป็นเกียรติมากๆฮะที่ได้มีส่วนร่วมในเอ่อบางทันทีวี Challenge นะครับผมก็ก็รู้สึกว่าเหมือนเราได้แบบ เอ่อได้โชว์ความเป็นอาร์มี่ของเราแบบเต็มที่สุดในการที่ไปอยู่ในวิดีโอเขาผมเป็นเกียรติมากๆครับผม
วันนี้อยากถามเลยถ้าสมมติว่าวันหนึ่งเราได้แบบว่าขึ้น stage เดียวกับ บี ที เอส ที่แต่ละคนยังไง
ผมคงขึ้นไม่ได้ครับผมสลบที่บันไดอะ
สลบที่วันวันที่บอกว่าต้องขึ้น
ใช่
สลบเลย
นอนไม่หลับเลย
นอนไม่หลับ
ไม่กล้าคิดเลยอ่ะยังไม่กล้าคิดเลยอ่ะ ไว้แบบไว้ถึงวันนั้นแล้วกันถ้ามีนะ
แต่เราก็ได้ไปดูคอนเสิร์ตไปดูผลงานเขา
ใช่ครับ
ติดตามครับ
ติดตามติดตามครับ
เป็นไงบ้างพอเราเห็นผลงานเขาเราแบบได้นำมาแบบใช้อะไรกับตัวเราบ้าง
จริงๆอ่ารอบแรกที่รู้จัก บี ที เอส คือผมไปดูคอนเสิร์ตครับผมไปแบบเหมือนเพื่อนชวนไปอะไรอย่างนี้ ก็เป็นจุดที่ทำให้ผมอยากเป็นศิลปินขึ้นมาทันทีเลย เออจุดเริ่มต้นที่ทำให้ผมอยากมาเส้นทางนี้ครับแล้วก็ บี ที เอส เป็น role model ของผมมากๆเลย
ตอนนั้นกี่ขวบคะแพท
ตอนนั้นสิบห้าป่ะ
ประมาณสิบห้า
ห้าสิบหกครับถ้าจะไม่ผิด ใช่ครับ
อ่า อ่าฮะแล้วคนอื่นๆล่ะคะแบบว่าเรายึดอะไรกับกับ บี ที เอส ที่แบบว่าเป็นแบบแรงบันดาลใจในการทำผลงานเราบ้าง
สำหรับผมละกันก็ ตั้งแต่เริ่มจะมาทำศิลปินเนาะเราก็เหมือน พยายามหา inspire ต่างๆ แรงบันดาลใจอย่างเงี้ยแล้วเราก็เจอ บี ที เอส ซึ่ง มันเป็น แรงดึงดูดบางอย่างที่ทำให้เราเห็นครั้งแรกแล้วเราก็ติดตามมาเรื่อยๆอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่า วงนี้มีความพิเศษจริงๆอย่างเงี้ยที่เราอยากจะซึมซับมันออกมาอะไรเงี้ยเราเราก็เลยติดตามมาตั้งแต่นานมากอาจอาจจะไม่ได้นานเท่ามิวออนอะไรเงี้ยแต่ว่าผมรู้สึกว่า บี ที เอส ก็ให้ inspire เยอะมากๆกับผมเหมือนกันครับ
มีใครเสริมไหมคะ
เหมือนเหมือน ตอนเนี้ยครับที่ที่เราเห็นวงเขาประสบผลสำเร็จอะครับเหมือนว่าการการที่เราติดตามเขาทำให้เรารู้ว่ากว่าที่เขาจะมาถึงวันเนี้ยครับเหมือนแบบมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้น เขาต้องผ่านอะไรมาเยอะมากทั้งปัญหาต่างๆมากมายครับ แต่ว่าวันนี้เขาเขาเขาทำได้แล้วมีคนรักเขามากมาย แล้วเราก็รู้ว่า เราเข้าใจว่าทำไมทุกวันนี้ถึงมีคนรักเขามากขนาดนี้เงี้ยครับ
อย่างเรามาแล้วก็แบบเหมือน fulfill เราเนอะทีนี้ชวนดีกว่าค่ะให้แบบว่าคนที่แบบมาดูว่าเฮ้ยมันจะแบบเติมเต็มสำหรับคนรัก บี ที เอส มากน้อยแค่ไหน
เชิญชวน
ใช่
ครับก็อ่าอยากจะฝากทุกคนนะครับอ่าสามารถมาดู exhibition ได้นะครับ บี ที เอส ก็ปีนี้เข้าปีที่ สิบ ของ บี ที เอส แล้วเป็นการครบรอบ สิบ ปีของ บี ที เอส นะครับ จะบอกว่าด้านในเนี่ยมีหลายห้องที่เป็น unseen ที่
ใช่ใช่
ไม่ใช่ว่าจะดูได้ตามแบบออนไลน์อะไรเงี้ยจะต้องมาดูที่นี่เท่านั้นก็อยากจะฝากด้วยนะครับ มีเรื่องราวมากมายของ บี ที เอส ทั้งเจ็ดคนนะครับ ที่อยากจะเล่าผ่าน exhibition ให้พวกเราทุกคนได้รับรู้ถึงเขานะครับผมก็ฝากด้วยครับ exhibition ของ บี ที เอส ครับ
อันนี้มาใน part ของงานเราว่าเห็นว่าเร็วๆนี้จะไปจีน
อ่า
ใช่ครับผมใช่
เริ่มเลย
ก็ครับเราได้มีโอกาสได้ไปโชว์ที่จีนครับผมเป็นงาน festival ที่นู่นนะครับผมก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆครับ แล้วก็ขอบคุณเขามากที่ที่เลือกพวกเราไปนะครับผมเราจะทำเราจะทำสิ่งนี้ให้เต็มที่มากๆครับผมแล้วก็จะทำให้ เมืองไทย T-pop ไทยอะไรอย่างเงี้ยก็ได้แบบ
เป็นที่รู้จัก
เป็นที่รู้จักมากขึ้นครับผม ตื่นเต้นนะ
ตื่นเต้น
เต้น
ใช่
และนี่และนี่ล่าสุดเราเพิ่งได้กี่วิวอ่ะเพลงเพลงล่าสุดเราอ่ะ
อ๋อสิบล้านวิวเพลงแรก
อ่าสิบล้านวิวเพลงแรก
ให้อยู่แล้ว
อยากขายเกิน
ยังไงบ้างคะ
เอองานที่จีนเราเตรียมยังไงบ้างเราต้องมีอะไรแบบไปทำให้ชาวจีนแบบว้าว
เราเอาตรงเราเตรียมเซอร์ไพรส์ตลอดอยู่แล้วแล้วนี่ไปต่างประเทศด้วย
อ่า
ไม่เป็นไร
ครับ
ก็จะได้เห็น ATLAS ใส่เสื้อกันหนาวเต้นสักทีอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
ผมว่ามันน่ามันน่าจะมีอะไรที่แปลกใหม่มากขึ้นในตัวของเราเองแล้วก็น่าจะได้แบบอะไรหลาย ๆ อย่างมากขึ้นครับผมด้วยความที่แบบเป็นครั้งแรกของเราที่ได้ไปต่างประเทศนะครับผมแล้วก็หวังว่าจะเป็นมีครั้งต่อๆไปเรื่อย ๆ นะครับผม
ใช่
ฝากทุกคนด้วยนะฮะ
เราเตรียมแบบว่าความพิเศษยังไงไปแบบว่าส่งแฟนๆที่ชาวจีนบ้างคะ
ต้องรอติดตามดีกว่าครับ
ต้องทำการบ้านพอสมควรเพราะว่าอยากทำให้มันดีแล้วก็อยากทำให้ คือมันไม่ใช่แค่แค่แค่เราอะครับผมมันเป็นแบบ T-Pop ของของไทยอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่านี่คือสิ่งที่เราต้องงัดทุกอย่างที่มีออกมา
ใช่ต้องนำเสนอสุด
อ่ะมาตามที่น้องเจฟบอกนะ
ครับผม
เข้ามาก่อน
ครับผม
เท่าไหร่แล้วนะคะ
สิบล้านวิวครับ
ๆเอ้ยเช็คเช็คตอนนี้เผื่อเผื่อเพิ่มแล้ว
เออยัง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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งโอ้โห
ใช่ครับ
ก็เป็นเป็นเพลงแรกครับที่ที่ได้ขึ้นแบบเลขสองหลัก
ใช่แต่แต่เพลงอื่นก็ตาม
กำลังจะ
ตามมา
ใกล้แล้วโลเลก็
ก็มีโลเลเก้าเก้าล้านกว่าแล้วอะไรอย่างเงี้ย
แต่เพลงนี้คือแบบว่าเร็วมากเลยนะคะปล่อย
ครับผม
สองเดือนประมาณสองเดือนครับผม
ครับก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่ฟังเพลงพวกเรานะครับผมแล้วก็เออฝากแชร์ด้วยนะฮะฝากให้คนที่บ้านได้รู้จักกันมากขึ้นด้วยนะครับผมก็เป็นก้าวแรกของเรา ATLAS ที่ได้สิบล้านวิวแล้วก้าวต่อไปก็ต้องเป็นอะไรเอิดเลยเอิดเลย
อย่าเพิ่งดิ
ร้อยล้าน
เอ้ย
สิบล้านวิวนี้เรามีอะไรแบบให้แบบว่าแฟนๆบ้างไหมคะ
เหมือนรอบนี้จะมีแต่แฟนๆให้นะ
ใช่
เออจริงๆมีรอบนี้ที่เห็นเห็นเห็นมีคนเอาเพลงเราไปขึ้นที่
ขึ้นที่ไทม์สแควร์
ใช่ใช่
เมื่อเช้าเมื่อเช้ามีแฟนคลับทำให้
เอเลียสทำให้เราก็
แสดงว่าเราก็คือติดตามตลอดว่าแฟนๆแบบว่าตามทำอะไรให้เราบ้าง
ใช่ครับผม
แต่นอกจากเพลงแล้วเห็นว่าเรามีเรามีงานอะไรกันอีกบ้างไหมเอ่ย
จริงๆมีเยอะเลยนะ
จริงๆมีอีกเยอะเลยครับ แต่ว่าต้องอุบไว้ก่อน เพราะว่าปีนี้ต้องเรียกว่าแน่นจริงๆใช่แน่นจริงๆแน่นไหม
แน่นสุด
เราไปร้องเพลงประกอบภาพยนตร์ให้ทางพี่มาเดี่ยว
ๆอ่าใช่ครับ
ยังไงบ้างเอ่ย
อ่ะวิ
ชื่อชื่อเพลง
เพลง The Wish ครับผมอ่าประกอบภาพยนตร์เรื่องมอนโดนะครับผมก็กำลังจะเข้าโรงแล้วครับผมก็เดี๋ยวเร็วๆนี้ก็จะมีอ่าวันเปิดตัวหนังนะครับที่เดี๋ยวพวกเรา ATLAS ก็จะไปด้วยก็ฝากด้วยนะครับเพลง The Wish ครับ
ครับผม
ชื่อภาษาไทยชื่อเพลงว่าอะไรนะ
The Wish อะไรนะ
ไอ้ฐานไม่ The Wish เลย The Wish เลย The Wish เลยอ่าให้กับเราครับให้กับเรา
ขอโทษครับ
ก็คือจะไปโชว์ stage วันที่วันแถลงข่าว
ใช่
ครับผมใช่
เป็นยังไงบ้างคะทำทำเพลงทำงานกับทางเป็นทีมหนังเนาะเออ
ครับโอ้จะตื่นเต้น
เพลงประกอบซีรีส์แล้ว
ครับผมก่อนหน้านี้เรามีเพลงประกอบซีรีส์นะครับ แล้วก็เอ่ออันนั้นคือเพลงรักเธอ Only You ครับ แล้วก็นี่เป็นอ่าประกอบหนังครั้งแรกครับ แล้วก็รู้สึกตื่นเต้นมากเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราไม่ได้ represent แค่ตัวพวกเราแต่เราเรา represent หนังด้วยเรื่องราวของหนังด้วยเราทำไงให้เราเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้หนังสมบูรณ์มากขึ้นอะไรเงี้ยครับแล้วก็สนุกมากครับพี่ๆทุกคนใจดีมากเป็นประสบการณ์ที่ดีของพวกเราทุกคน
ใช่
ค่ะฝากให้แฟนๆติดตามเราดีกว่าค่ะแล้วก็ฝากเพลงเลยค่ะขอร้อยล้านเพลง
อืม
ก็ฝากพวกเรา ATLAS ด้วยนะครับผมมีอยู่เจ็ดคนนะครับ ก็สามารถ search ATLAS ได้ในทุกช่องทางเลยนะครับผมก็มีทั้งเพลงมีทั้ง Variety Show Content ให้ติดตามนะครับ ก็ลองกดเข้าไปดูนะครับก็ฝากติดตามพวกเราด้วยนะครับ
ก็สุดท้ายอยากจะฝากเพลงล่าสุดนะครับผมเพลงคำมาก่อนเหลือศูนย์ครับผมก็สามารถเข้าไปฟังได้วนๆไปเรื่อยๆ สามารถส่งแชร์ได้เป็นลูกโซ่นะครับ
โซ่ใช่
ฝากฝากด้วยนะครับ
ครับ
ฝากด้วยครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ถ่ายรูปก่อนนะ
Welcome to Star Society.